รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X Blue Power เอกสิทธิ์แห่งความสุขที่อยู่รอบตัว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของรายการ Dr.Smith แล้วนะครับพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังเคารพธงชาติแบบนี้ทางช่องวันครับตลอดสัปดาห์นี้นะครับเราพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับปอดบวมกับน้องฮารุนะครับพูดถึงนะครับเมนูของเราในวันนี้นะครับเช่นเคยครับทุกวันศุกร์เรามีเมนูสุขภาพดีๆนำมาฝากกันอ่าแต่ต้องเช็คทักษะของฮารุก่อนคุณแม่ลูกสามคนนี้ครับให้ห้าดาวนะทักษะการทำอาหารอยู่ในระดับไหนครับให้ประเมินตัวเองจริงเหรอ
ค่ะ มีติดลบไหมคะ <laughs> ถ้ามีติดลบนี่ให้ตัวเองเลย
โธ่ ทำไมล่ะปกติกายทำอะครับ
ใช่ค่ะ บ้านฮารุจะเป็นสับกัน
อ่า
เราก็จะมีหน้าที่เลี้ยงลูกเราแล้วผู้ชายก็
เออ อย่างที่ถ่ายไว้เลยดูกายน่าจะเป็นคนทำอาหารอร่อยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เมนูวันนี้รับรองว่าถูกใจนะครับคุณแม่ด้วยถูกใจคุณลูกด้วยที่สำคัญนะครับมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพอีกด้วยไปชมพร้อมๆกันเลยครับบาร์บีคิวลูกแพรครับ
โอเค โอ้โห ดูดีมากเลยค่ะ skill การทำอาหารติดลบของฮารุสามารถทำเมนูนี้ได้มันง่ายมันง่าย
อืม ทำได้นี่ง่ายมากเลยทีเดียวยังมีประโยชน์อยู่อีกด้วยมีอีกหลายส่วนประกอบเลยนะครับในเมนูนี้เนี่ยที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมากอันที่หนึ่งเลยนะครับในผักนะครับที่มีวิตามินซีอยู่สูงมากๆเลยเนี่ยไอ้พวกพริกยักษ์หรือว่าพริกหยวกนี่แหละโดยเฉพาะอันที่มีสีแดงเนี่ยวิตามินซีสูงที่สุดเลยนะยังไงลองรับประทานกันดูแล้วกันอีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนของลูกแพรที่เรานำมาใช้กับบาร์บีคิวตัวนี้นะครับถือได้ว่าเป็นผลไม้ที่เหมาะกับทั้งแม่แล้วก็เด็กมากเลยในมุมของคุณแม่เนี่ยลูกแพรมีโฟลิกและก็วิตามิน
อืม
บี สิบสอง
อื
อยู่อ่าซึ่งทุกคนที่ท้องก็รู้ดีว่าโฟลิกเนี่ยคุณหมอจะย้ำเสมอให้รับประทานเยอะๆเพราะว่า
ม ใช่
มีส่วนอย่างมากในการพัฒนาระบบประสาทและก็สมองของเด็กใช่ไหมครับส่วนเด็กเล็กๆนะครับเราก็ให้ทานลูกแพรได้ครับเพราะว่าเป็นผลไม้ที่กระตุ้นให้เกิดการแพ้ได้น้อยมากอ่าดังนั้นเนี่ยโดยมากรับประทานได้ทุกเพศทุกวัยปลอดภัยมากๆส่งท้ายวันนี้ครับฮารุครับมีอะไรอยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพบ้างครับ
ค่ะ อืม ค่ะก็อยากจะฝากดูแลเรื่องสุขภาพช่วงนี้มันเป็นเรียกว่าไงเป็นเป็นยุคของ health and beauty เนาะคนมาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นเพราะว่าอย่างพ่วงมากับคำว่า
อืม
beauty ก็คือถ้าจากภายในเราดูดีข้างนอกเราก็เราก็จะดูดีไปด้วย
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นคุณแม่ แล้วด้วยอย่างฮารุเองเนี่ยเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยเพราะถ้าเราเริ่มต้นที่ตัวเองเมื่อไหร่เราสามารถจะส่งต่อสุขภาพทั้งกายและใจให้ลูกที่ดีได้ค่ะ
อืมครับ โอ้อันนี้เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่านอกเหนือจากที่เราดูแลสุขภาพแล้ว มีพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพ ได้ประโยชน์ต่อตัวเราเองแล้วเนี่ย การที่เราเป็นต้นแบบนะครับจากหน่วยของสังคมที่เล็กที่สุด ก็คือในครอบครัวของเรานี่แหละนะครับ ก็จะเป็นการปลูกฝังนะครับพฤติกรรมที่ดีในการดูแลตัวเองต่อลูกๆ แล้วก็ประชากรของเราต่อไปในอนาคตนะครับ พบกับสาระความรู้ดีๆแบบนี้ได้ใหม่ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังเคารพธงชาติทางช่องวันครับ อย่าลืมนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์คุณมีนัดกับ Dr.Smith ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ